อ่าเติมให้ผมน้ำหรือว่าเติมเติมน้ำมา
ไปพี่นุ่มนำเลย
เพราะว่าวิ่งทางนู้น ครับผมนำผมตามจี
แล้วแล้วแต่พี่นุ่มมันมีรอบทางนะพี่นุ่มมีจัดทางให้เหลือเลย
พี เอส นะ อ่าผมน้ำนะ
ได้ ใจใจไปเรียกกันเลย
เอาเจ๊ลองก้มดูได้ไหม ไปกันน้ำได้นะ
เออว่าเออเออ
ก้มเลยเจ๊ ขึ้นเลย
ปีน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 นะปีน ปีนปีนเจ๊เจ๊เจ๊น้ำปีนนี่ ให้เจ๊น้ำเวียงเดี๋ยวไปโอ้ไปพา
อ่า อ่าถอยไปอีกถอยไปอีก
ได้อยู่เยอะแยะ
เออโอเคไหม
เออ
แต่มันมีข้างขวาดิทางซ้ายไม่มีอะดิ
นี่ถ้าถ้าถ้าเกิดไม่เมื่อยก็เอาขาข้างข้างนี้ก็มาพาดยาวเลยได้เออ
ได้ อ้าว
เออ
อ่าเห็นไหมเห็นไหมอ่า
ได้ไม่ติดแล้วครับได้สบายเลยเนี่ย
มันออกแบบมาแล้วไอ้รุ่นนี้มันออกแบบมาแล้วเห็นไหม
อืม
แปดร้อย
อ๋ออันนี้ท่อผ่าใช่ไหมพี่
ครับ
ท่อผ่า
ผ่า
อืมแล้วก็เสียง
เราเก่าแล้วไปผ่ามา
เสียงหล่อเลยนะ
นี่ไงที่พี่บอกว่าให้ถอดแล้วเหลือแค่นี้ไง
สาม ตอนนี้สามคันแล้วใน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 กลุ่มไฟผ่าโอ้ยมีสามหรือสี่สามหรือสี่
เออ
ถ้าเราเปลี่ยนท่อกลางนี่ล่ะเสียงจะออกดีไหมน่ะ
เสียงหล่อเลยนะ
เพราะการเป็นแก๊ส
โหลั่นเลยพี่
ลั่นเลย
แต่นี่เราใช้ไว้ไว้ดักเดี๋ยวมีดงมีด่านเลยย้ายเกินอ่ะ ไอ้นี่กำลังสวยแล้วผมว่า
ต้องทำตะแกรงมาใส่เนาะถึงจะสวยนะ
นี่ไงเดี๋ยวไปคุยที่ศูนย์ไป
ใช่ใช่
ทำตะแกรงมาใส่อะผมก็อยากทำแบบเนี้ย
เดี๋ยวผมจะเอาตะแกรงเหล็ก
ใช่ มันจะสวย
แปดร้อยแปดร้อยไปเลยแปดร้อยเออ
ต้องให้ยายแก้วร้อนอีกโห
แจ่มเลยอ่ะหล่อเลย
โหเสียง เสียงนุ่มเลย แล้วจังหวัดประเทศอ่ะดังเลย
เอาเสียงเพราะใช่ไหม
เพราะเสียงก็
เอาเสียงเพราะเดี๋ยวร้องให้ฟัง
ยิ่ง ยิ่งกว่าสุนทราภรณ์อีกเนี่ยนก เดี๋ยวรอดีด้วย เฮ้ยมานิดเดียวเองใกล้ถึงแล้ว
เปียกยันไข่เลย อื้อหือ
ตามคุยกับเซลล์
เละเทะเลย
เละเลย โอ้ย ลืมเอาเล่มมาหรือเปล่า เอาเอาเล่มมาแล้วใช่ไหมเอามาเอามาโอ้ยลืมเออ ไม่ใช่ผมไม่ไม่เอาข้ามเลยไม่เลย
ไม่ไม่เข้าดีกว่าพี่
ทีล่ะ
ฮะ
ไอ้แท็กซี่นะมันไม่โดนทีประตูมันทีล่ะ
โหมันจะตัดหน้าเลยแล้วตัดหน้า
หลีเลยอ่ะโอ้โห
ครับ
แฉะกันเลยทีเดียว
ผมจะเปียก
ไม่ได้เปียกอยู่
แชร์หมดเลยอ่ะ
เปียก มาหน้าเลย โอ้โหหัวทิ่ม
คือตรงนั้นน่ะมันอยู่เลนริมสุดไงแล้วมันจะออกไปยูเทิร์นเลยไง
ตัดหน้า
อืม ใช่มันต้องดูดีๆอ่ะถ้ามีรถมอเตอร์ไซค์มาถ้าเร็วรถเขาเร็วกว่านี้รถ
มันกระชั้นชิดเกินเราก็มาเต็มลำแล้ว
อืมใช่ ผิดที่แท็กซี่เลย อยู่เลนซ้ายสุดแล้วจะตีออกขวาไม่ใช่ไง
แล้วมันไม่ดูเลยอ่ะ
มันก็ตีขึ้นได้แต่ว่ามันต้องต้องระวังกว่านี้
หลายกว่านี้เลยเก่งเปียกเลยเต้งเลย
<laughs>
ข้างหน้าพี่โดนไงพี่มีชิวหน้า ชิวกันไว้
ผมเนี่ยโดนเต็มๆดูเสื้อ
แต่พี่มีเสื้อผมอยู่โดนเมื่อวานอยู่ในกระเป๋า
เรียบร้อยเลย
อ่าผมเลยนี่เมื่อวานพาไปผ่ากรอบมา รับน้องเรียบร้อยแล้ว เอาใส่กรอบไหมใส่กรอบไหม
กรอบอะไรพี่อ๋อ ทะเบียนเหรอ
กรอบสแตนเลส
อ๋อ
ต้องถามพี่กรณ์ว่าดังหรือเปล่า พี่ดังพี่กรณ์ท่อดังแล้วหาแปดร้อยท่อดังแล้ว ท่อดังตกแล้ว
เหมือนเมื่อกี้ตามตามสูตรคุณพรมาเสียงดังดีนะ
เป็นไงบ้าง
แต่ดังแปดร้อยแปดร้อยครับแปดร้อย
ยัง ฮะ
แล้วรอกลับไปที่มาก่อนก็ได้
ตัง อ่ะ ต่อยนะ
อันนี้ใช่ไหม
ไปดูดูตัวเดิมก่อนพี่ดูตัวเดิมก่อน
เดี๋ยวดูก่อนนี้ตัวนี้พี่ไม่ได้เล่นอ่ะ
มีอะไร present อ่ะว่ามา
เดี๋ยวดูก่อนนะเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนตัวนี้ไม่รู้ เดี๋ยวนะ
Interceptor หกห้าศูนย์
ใช่ตัวนี้เป็นหกห้าศูนย์ ตัวนี้เป็นสีใหม่ถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวดูดูก่อนนะ ตัวนั้นก็เป็นหกห้าศูนย์เหมือนกัน
อันนี้มีโปร
ตัวนี้เป็นโคมพวกนี้ประกอบไทยละ แต่ว่าตัวนู้นมันจะเป็นตัวพิเศษนำเข้าจากอินเดีย อ่ะมาโอเค อ่านะครับวันนี้อยู่ที่ศูนย์ Royal Enfield นะครับพุทธมณฑลสายห้าเดี๋ยวมาดูตัวหกห้าศูนย์นะครับตัวนี้เป็น Interceptor ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดเรียกรุ่นเป็นสีใหม่เป็น Mark ทู เป็น Mark ทู ตัวนี้จะเป็นโคม นะครับตัวนี้ประกอบไทยละตัวนี้ประกอบไทยแล้วนะครับ เนี่ยรายละเอียดภาพรวมก็จะเป็นประมาณนี้ใช้ Oil Cooler ตัวนี้ตัวนี้เป็น เป็นตัวที่เป็น Mark ทู ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนี่หกห้าศูนย์เหมือนกัน นะครับภาพรวมก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้นะครับใครชอบก็แนวคาเฟ่เลยครับขี่โน้มไปด้านหน้าแต่ถ้ามาเปลี่ยนด้านนี้ นี่ ตัวหนึ่งร้อยยี่สิบ ปี นะครับตัวนี้หนึ่งร้อยยี่สิบปี ตัวนี้เป็นตัวฉลองนะครับถ้าติดตามใน ในเว็บของตัว Royal Enfield จะรู้ว่าตัวนี้เป็นตัวฉลองหนึ่งร้อยยี่สิบปีจะมีความพิเศษค่อนข้างเยอะหนึ่งก็คือตัวเครื่องเห็นไหมครับ จะเป็นการเคลือบ อ่าถ้าเป็นตัวปกติก็จะเป็นสีโคมตัวนี้ก็จะมีการเคลือบมาทั้งคันเลยนะครับถึงท่อเลยเห็นไหมครับท่อพิเศษเลยเคลือบหมดเลยตัวตาทองเหลืองตัวนี้เนี่ยเป็นงานหล่อ handmade เลยมีเฉพาะหนึ่งร้อยยี่สิบปีเท่านั้นนะครับแล้วก็มีพร้อมอุปกรณ์ตกแต่งนะถ้าเราเทียบกับตัวปกติก็จะมีชิลมาให้เลย นี่นะครับชิลมาให้เลยมีตรงนี้มาให้เรียบร้อยเปลี่ยนนวมเรียบร้อยเห็นไหมครับทุกอย่างเนี่ยจะเป็นสีเห็นไหมครับนะของเขาก็จะเคลือบมาหมดเลยนะครับถ้าเป็นตัวปกติก็จะเป็น อีกสีหนึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นตัวพิเศษที่มีน้อยมากนะครับในประเทศไทยรู้สึกจะมีไม่ถึงยี่สิบคันถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเห็นไหมครับเคลือบหมดเลยทุกอย่างสวยงามมาก นะ เนี่ย แม้กระทั่งตัวเล่มเล่มอ่าก็จะเป็นเล่มที่มีตราหนึ่งร้อยยี่สิบปีพิเศษเลยเนี่ย นะครับ คันนี้ถูกจองเรียบร้อยแล้วเนี่ยตราหนึ่งร้อยยี่สิบปี พิเศษถ้าตาปกติไม่มีจะเป็น Interceptor ธรรมดา เนี่ยครับเซ็น Edition อ่าตัวนี้เป็นหมวกกันน็อก จะมีชิลข้างใน ของ Royal Enfield หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เสื้อลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สนใจตัวไหนได้เลย ใช่เพียบเลยตอนนี้รถ
คลาสสิกสามห้าศูนย์
คลาสสิกสามห้าศูนย์ มีตั้งแต่ในส่วนของตัว Signal นะตัวนี้เป็น Signal จะมีสองสี สีเขียวทหารกับสีน้ำสีสีทรายนะตัวนี้เป็นตัวโครมตัวนี้เป็นโครมตัวนี้เป็นตัวท็อปรุ่นนี้จะเป็นตัวโครม อันนี้เป็นโครมบาวอีกตัวนึงจะเป็นโครมเลส แต่ตัวนี้ก็เป็นฮาเซียน สีสุดนิยม นะครับ แล้วฝั่งนู้นก็จะมีนู่นฮิมาลายันฮิมาลายันตัวนี้น่าจะประกอบในประเทศแล้ว ตัวฮิมาลายันประกอบในประเทศจะมี Tripper นี่ Tripper ขึ้นมาเหมือน Meteor เลยตัวนี้ นี่เป็น Tripper เหมือน Meteor นี่ตัวนี้ประกอบในประเทศละ
อันนี้มันเป็นอะไรพี่เหมือน จี พี เอส ไหม
ตัวนี้เป็น จี พี เอส เหมือน Meteor เลยตัวนี้เป็น Tripper อ่าเพราะปกติถ้าเป็นตัวเก่าจะไม่มีตัวนี้ อ่าตัวนี้ประกอบในประเทศจะมี Tripper ขึ้นมาถ้าเป็นตัวเก่าน่าจะเป็นตัวนู้นถ้าดูว่าไม่เห็น Tripper ฮะหรือเห็น Tripper
แต่ตัวนี้สีมันสวยนะ
ใช่ตัวนี้เป็นสีลายเลยสีนี้ออกมาใหม่สวย
ลายทาง
ขึ้นนี่ได้เลยขึ้นเขาเป็นรถที่ออกแบบสำหรับพวกนี้โดยเฉพาะเลย
ใช่ใช่ใช่ครับ
สูบเดียว สี่ร้อยซีซี เน้นขึ้นเขา ดี เนี่ย ใช่ตัวนี้จะเป็น จี ที อ่ะจะเป็นคนเป็นหกห้าศูนย์แต่จะเป็นคนละรุ่นกัน นะ ถ้านั่งถังก็จะไม่เหมือนกัน Meteor ตัวนู้นจะมี Tripper กลมๆ เนี่ยตัวนี้เป็น จี ที นี่ Meteor สีเหลืองนี่จะมี Tripper จะเหมือนกับเมื่อกี้อ่ะ Himalayan
กับโทรศัพท์ได้เนาะพี่เนาะ
ตัวนี้ก็ต่อ Connect เป็นตัวแอปของตัวนี้เลย Royal Enfield โหลดไม่ได้เลยมันก็จะ Connect กับที่ Tripper ไอ้ตัวนี้ไปใส่กับช่องของตัวนี้ได้ Classic สามห้าศูนย์น่ะแต่ว่าของประเทศไทยมันไม่มี option ถ้าเป็นต่างประเทศจะมี option ตัว Tripper
ของเราก็จะเป็นเป็นโลโก้
ของเราเป็นโลโก้ไงไอ้ตรงนี้ก็คือจุดที่พี่เจี๊ยบแกบอกนะพี่เจี๊ยบแกบอกว่าถ้าเป็นของยุโรปอะ ตรงเนี้ยเขาจะใส่ Tripper มาแทนก็ต้องเอาเนี้ยออก มันจะเป็นใส่ตรงนี้แทนได้เลย
แต่ของ Royal Enfield มันก็จะเป็น เป็นโลโก้ตัวนี้ตัวนี้
ใช่ใช่แต่ถ้าเป็นสเปคยุโรปอะ ตรงนี้เขาจะถอดออกแล้วก็ใส่ Tripper เข้าไปแทน ก็อันนี้ภาพรวมเลยนี่ของตรงของแต่งด้านนู้นเลยนี่มีเบาะ อ่า เสื้อผ้านี่เลยมีอะไรสอบถามพี่เล็กได้เลยนี่พี่เล็กนี่เป็นเซลล์ประจำศูนย์เลยนี่ติดต่อพี่เล็ก อ่าเบอร์โทรพี่เล็ก พี่เล็กเบอร์โทรอะไรพี่
เบอร์โทรศูนย์เก้าแปดเก้าสามห้าห้าหนึ่งสี่หกนะคะ
อ่าติดติดต่อพี่เล็กได้เลยอยากได้อะไรนี่ภาพรวม ใช่ของที่นี่ของเขาจะของเขาจะเยอะแต่ว่าช่วงนี้หมดสต็อกแล้ว อ๋อมีพักเท้าแบนนี่ที่พี่แนะนำเลยพักเท้าแบน ใส่ได้ทั้ง คลาสสิกแล้วก็ใส่ได้ทั้ง Meteor ที่นี่ราคาจะ นี่เท่านี้ ไอ้ตัวนี้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้จะไม่ใช่นะตัวนี้จะเป็นตัวที่เป็นตัว ครอบจะเป็น Dura แต่ตัวนี้เป็นตัวธรรมดาตัวธรรมดาจะพันกว่าอันนี้เป็นชิล Meteor นี่ก็ชิลหน้า Meteor อันนี้เลย ตัวใหญ่บิ๊กเบิ้มเลย สองพันหก เบาะแต่งนี่เลยนี่เลย ถ้าไม่อยากปาดก็เบาะอย่างนี้เลยเบาะ touring ใส่ได้ทั้งคลาสสิกกับ Meteor จุดยึดเหมือนกันเหมือนเมื่อวานที่ ไปเนี่ยจุดยึดเหมือนกันเลย เนี่ยเสียบเข้า ตัวนี้ปี๊บ Himalayan กดแล้วอ่าประมาณนี้ นี่รู้จักรองรองประธานเราเลยป๋าเบิร์ตนี่ป๋าเบิร์ตเขาควายนี่
วันนี้มาทำอะไรพี่เตรียมพร้อม
วันนี้มาเตรียมพร้อมออกทริปชัยภูมิยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าพาพี่ๆน้องๆมาตากฝน ขึ้นศูนย์นะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเตรียมออกทริป
ไปดูดอกกระเจียวกัน
อ่ะ อ่ะไปไปดูกันเลยเนี่ยน้องเขากำลังจะ ทำ service อ่า น่าจะได้อยู่นิดหน่อยมา อ่าโอเค ได้ เรียบร้อย อ่ายังยังไม่แกะเครื่องถ่ายเป็นวิดีโอได้ไหมครับยังไม่แกะเครื่องอ่าถ้าตอนนี้ได้เนี่ยน้องเขากำลังจะขึ้น service รอบห้าร้อย อ่าใช่ก็เดี๋ยวพี่จะถ่ายแล้วกันเนาะก็ น้องมา ไปตากฝนมารอบห้าร้อยโลนะครับตั้งอ่าตั้งวาล์วเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเตรียมออกทริปนะครับก็เนี่ยพา service มาตากฝนกัน แล้วฝนเริ่มหยุดแล้ว อะไรไม่เป็นไรหรอกน้ำไม่เป็นไรพอเราท้าบางทีอ่ะเราขึ้นอ่ะเราเรา บางทีอ่ะอ่ะนะเราเวลาฮักอ่ะมันจะฮักหา ดันดันขึ้นฮักอ่ะว่า พอเรามีรู้ใช่ไหมอ่าบางทีเนี่ยบางคนเนี่ยขึ้นของเราโตแป้งน้องนะ เราเราตั้งนี่นะ พอเราขึ้นนะอ่าเราขึ้นนะเราขึ้นมาเราขึ้นเนี่ยบางทีเนี่ยมันจะไปเคาะเรามันจะหลุดออกมาใช่ไหมนั่นก็คือ ไอ้แป้งมันก็จะเราขึ้นไปได้ไหนแป้งขึ้นไปติดแต่เวลามีรู้ป่ะ มันก็จะติด